สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โรงเรียนมหันพารามนะคะ วันนี้ปลายพามาดูกับการทำกระเป๋าผ้าใบดิบเพ้นท์นะคะ ซึ่งเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ทำได้ไม่ยากด้วยนะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าน่าสนใจขนาดไหนนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาแนะนำให้รู้จักกับพี่นอนะคะ อาจารย์ผู้สอนกับอาชีพอิสระอาชีพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เอ่ออยากจะถามพี่นอว่าอาชีพนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
อืมก็เกิดจาก ความคิดของผมอ่ะคือ ตรงกับภาวะโลกร้อนพอดีพอดีผมมาจับจุดตรงที่ว่าผมไปเจอกระเป๋าผ้าผ้าดิบที่สวนจตุจักรเลยก็เลยมีแนวความคิดว่าเออผมฝึกวิชาชีพนี้มาจากโครงการของพระเทพอะฮะคือโครงการของ Art for All ซึ่งมันก็สไตล์ของผมก็คือสีสันสดๆผมคิดว่าลงมาอยู่ในบนผ้าใบนี้แล้วคงจะมีคุณค่าขึ้น เพราะว่ากระเป๋าที่แจกนี่มันก็มีกระเป๋าพื้นๆธรรมดาพิมพ์แค่องค์กรธรรมดาถ้าเรามาใส่สีสันขึ้นมาก็คงจะขายได้ ในความคิดของผมก็คือตรงนี้ครับ
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ กระเป๋าผ้าใบดิบ สีเพ้นท์ พู่กันหลากหลายขนาด แผ่นกระดาษเอาไว้รองกันซึม ดินสอสี กระป๋องใส่น้ำ ผ้าเช็ดพู่กัน เราสามารถนำผ้าที่ใช้แล้วมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ เริ่มจากการร่างแบบลวดลายที่ต้องการลงบนกระดาษนะคะ ต่อจากนั้นใส่แผ่นพลาสติกหรือกระดาษรอง ในกระเป๋าเพื่อกันซึมค่ะ ลงสีบนพื้นกระเป๋าตามแบบที่ได้ร่างไว้ ปล่อยให้แห้งติดแบบและร่างแบบด้วยดินสอเบาๆ ระบายสีตามแบบที่วางโครงไว้ค่ะ ทิ้งไว้สักพักให้แห้ง เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ วัสดุอุปกรณ์สามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไป ส่วนกระเป๋าผ้าใบดิบนั้นหาซื้อได้ที่พาหุรัตน์หรือสำเพ็งค่ะ ลงทุนเบื้องต้นประมาณ สามพัน บาทค่ะ ราคาขายทั่วไปอยู่ที่ใบละ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของกระเป๋าค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถนำไปประยุกต์เพ้นท์กับเสื้อยืดได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญ พี่นอเขาฝากบอกมาว่ากำไรดีมากๆเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือผลงานที่พวกเราทำเสร็จกันออกมาแล้วนะคะ ซึ่งแบบว่าดูแล้วแบบน่ารักสดใสมากเลยนะคะ เหมาะที่จะใช้กับภาวะโลกร้อนในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ วิธีการทำก็ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ เป็นอาชีพที่น่าทำมากแล้วก็มีต้นทุนที่ต่ำด้วยนะคะ ยังไงวันนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณพี่นอมากนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำกระเป๋าผ้าใบดิบเพนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ